สิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์รักระยะทางไกลได้มากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะคะ ก็คือความหึงหวงและความหวาดระแวงค่ะ ทำไมเราถึงหึงหวงไม่ได้ เราอยู่ต่างวัฒนธรรมกัน คนไทยอาจจะคิดว่าทำไมเป็นแฟนกันก็หึงหวงได้ แต่ฝรั่งเขาจะคิดว่าไม่ไว้วางใจนะ หรือแค่เป็นแฟนกันหรือแค่คบกันคุยกันเนี่ย แล้วเราไปรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขามาก แล้วเราไปแสดงออกแบบนั้น มันเหมือนเราพยายามควบคุมเขา อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เจอมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องลดความหึงหวงและหวาดระแวงลง ข้อแรกเลยนะคะ สร้างความเชื่อมั่นค่ะ การเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์รักระยะทางไกลค่ะ ถ้าคุณอยากรู้คุณไปเรียนในคอร์สที่ชื่อว่า Online Dating ได้เลย ตรงนั้นจะมีบอกไว้หมดเลยว่าความสำคัญของความเชื่อมั่นในกันและกันอ่ะมันมีอะไรบ้าง ข้อต่อไปค่ะ สื่อสารอย่างสม่ำเสมอและชัดเจนค่ะ การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญและในรักระยะทางไกลค่ะ อันนี้คือ confirm เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะตัวจริงคุณไม่ได้เจอกันในทุกๆวัน สิ่งที่จะร้อยความสัมพันธ์ให้เหนียวแน่นขึ้นได้ คือการคุยกันค่ะ การพูดคุยกันบ่อยครั้งและให้ความสำคัญกับการอัปเดตชีวิตประจำวันของกันและกัน เพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา และเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ตั้งเป้าหมายร่วมกันในอนาคต การพูดคุยเกี่ยวกับแผนในอนาคตเนี่ย จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณกับเขามีแผนที่จะอยู่ด้วยกันในอนาคต แสดงให้เขาแสดงคือทั้งสองฝ่ายถ้าพูดถึงเรื่องอนาคตเนี่ย มันจะทำให้เขาเราเข้าใจตรงกันว่าเราต้องการใช้ชีวิตด้วยร่วมกันนะ ถ้าไปอ้ำอึ้งไปแทงกั๊กไปอะไรเงี้ย เราถ้าผู้ชายไม่พูดถึงเราก็เป็นไปได้ว่าเขายังไม่อินกับเรา ผู้ชายเขาก็จะมองเราว่า ถ้าเรายังไม่พูดถึง เอ๊ะ เรากำลังเลือกอยู่หรือเปล่า คือต่างคนต่างระวังตัวแบบเนี้ยไม่โอเคนะ ข้อต่อไปค่ะ พยายามรักษาความสมดุลในชีวิตของตัวคุณเอง เมื่อเราเข้าเว็บไซต์หาคู่ เราเจอใครที่ถูกใจก็ตาม อย่าวิ่งนำความรัก อย่าวิ่งนำความสัมพันธ์โดยเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว คุณจะกลายเป็นคนคลั่งรัก คุณเคยเห็นคนคลั่งรักไหมคะ สภาพเป็นยังไง ก็เหมือนคนเมาแบบนั้น ซึ่งฟอของคุณที่มองอยู่ เขาอาจจะรู้สึกทะแม่งว่า เอ้า ยังไม่ได้บอกรัก ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย เอ้า ให้ ให้ความรักแล้วเหรอ เอ้ย สบายเลยแบบเนี้ย ก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะ ผู้ชายจะมีสัญชาตญาณของ ของการที่เขาต้องทำอะไร ยากๆนะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความสามารถของเขาเนี่ย แล้วความรักมันจะเกิด ความผูกพันมันจะเกิดจากที่เขาต้อง work hard เพื่อที่จะได้มันมา คุณอย่าวิ่งนำความสัมพันธ์โดยเด็ดขาด หวงความหวาดระแวงเนี่ย ถ้าเป็นมากๆ มันหมายถึงการเจ็บป่วย การหึงหวงหรือหวาดระแวงเนี่ย คุณอย่าคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อันดับแรกที่ไม่ธรรมดาก็คือคุณไม่มีความสุขถูกไหม ถ้าคุณสามารถไปขอคำปรึกษาใครได้ ไม่ว่าไปฮีลตัวเองให้หายก่อน อย่าให้ความหึงหวงและหวาดระแวงมาทำลายความรักความสัมพันธ์ของคุณ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนส่วนใหญ่คนที่เป็นนักหึงหวงและนักหวาดระแวงจะเสียใจในภายหลังแทบทั้งนั้นเลย มีน้อยคนมาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ประมาณนี้ที่จะบอกว่าไม่เป็นไรฉันโอเคนะ ถ้าโอเคก็ไม่เป็นไร แต่บอกได้เลยว่าเมื่อเรามีอารมณ์หึงหวงหรือหวาดระแวงเราไม่มีความสุขค่ะนะ คุณไปหาเรียนได้เลยใน online dating เป็นคัมภีร์ในการเข้าสู่เว็บเดทของคุณ คุณจะไม่เจ็บปวดจากการเข้าสู่เข้าสู่เว็บเดทหรือว่าการมีรักออนไลน์ค่ะ